ครับวันนี้จะมาสาธิตใบงานที่สามนะครับเรื่องการเดินสายไฟฟ้าตีกิ๊บและการเดินท่อร้อยสายสวิตช์สองทางพร้อมเต้ารับครับครับต่อไปจะเป็นการอธิบายอุปกรณ์นะครับ คัตเตอร์นะครับจะเป็นการใช้ในการปอกสายไฟฟ้านะครับหรือ ใช้ในการปอกสายหุ้มฉนวนนะครับ check lamp นะครับลักษณะการใช้งานคือจะไปทำการ ตรวจที่เต้ารับว่ามีไฟหรือเปล่านะครับไขควงนะครับจะมีอยู่สองแบบก็คือ แบบแฉกและแบบแบนนะครับใช้ในการไขสกรูนะครับผมค้อนตีกิ๊บนะครับใช้ในการ ตีตะปูของของกิ๊บนะครับคีมรวมนะครับ จะใช้ในการยึดจับต่างๆนะครับคีมตัดนะครับ ใช้ในการตัดสายไฟนะครับตลับเมตรนะครับลักษณะการใช้งานก็ใช้ในการวัดความยาวของ ชิ้นงานนะครับต่อไปนะครับมัลติมิเตอร์นะครับ คือลักษณะการใช้งานก็คือจะมีวัดโวลต์ วัดโอห์มวัดแอมป์นะครับผมต่อไปนะครับระดับน้ำนะครับ ใช้ในการตีเส้น หรือไปวางไว้บนกล่องครับเพื่อดูระดับน้ำว่ามีความตรงหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ bender นะครับลักษณะการใช้งานคือใช้ในการดัดท่อนะครับ ทั้งข้องอเก้าสิบงอสี่สิบห้าแล้วก็ข้อคอมาครับต่อไปนะครับเป็น tube cutter นะครับลักษณะการใช้งานคือใช้ในการตัดท่อ อี เอ็ม ที นะครับคีมย้ำสายนะครับไว้สำหรับย้ำหางปลาเพื่อต่อเข้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ครับต่อไปเป็น ปักเต้านะครับ ลักษณะการใช้งานคือ ใช้ ตีเส้นบนพื้นผิวงานต่างๆนะครับอย่างเช่นคอนกรีตแล้วก็บนไม้นะครับต่อไปครับเป็นเหล็กนำศูนย์นะครับลักษณะการใช้งานคือใช้นำ ใช้นำร่อง ของพวก ในการตีกิ๊บแล้วก็ สกรูนะครับ ครับต่อไปเป็นอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ก็จะมี
ท่อ อี เอ็ม ที ขนาด สามทับสี่ ลักษณะการใช้งานเดินลอยภายนอกอาคารหรือฝังในผนังคอนกรีต
สาย วี เอฟ นะครับขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ สาย ที เอช ดับเบิลยู นะครับ สองจุดห้า นะครับ
แผ่นนิ่มบล็อกครับลักษณะการใช้งานจะติดอยู่ในกำแพงหรือเป็นอุปกรณ์ยึดจับพวกสวิตช์
แล้วก็
ปลั๊ก เต้ารับ บล็อกลอย ลักษณะการใช้งานไว้สำหรับ ยึดติดกับปลั๊กและสวิตช์
หน้ากากของ บล็อกลอยนะครับ
สวิตช์สองทาง ลักษณะการใช้งานใช้ควบคุมหลอดแสงสว่าง เต้ารับครับ ลักษณะการใช้งานใช้เชื่อมต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า หลอดอินแคน ลักษณะการใช้งานให้ความแสงสว่าง แคมจับท่อสามทับสี่ ลักษณะการใช้งานใช้ยึดจับท่อ คอนเนคเตอร์ ลักษณะการใช้งานสำหรับต่อท่อบาง อี เอ็ม ที เข้ากับตู้สวิตช์บอร์ดหรือบล็อกชนิดต่างๆ กิ๊บรัดสายขนาดเบอร์หนึ่งและเบอร์สอง ลักษณะการใช้งานรัดสาย วี เอ เอฟ
เป็นสกรูนะครับ ลักษณะการใช้งานคือไว้ยึดติดกับอุปกรณ์และบอร์ดนะครับ
ในการทำใบงานที่สามนะครับ เราจะต้องดูแบบติดตั้งและแบบวงจรนะครับ ครับ เราจะใช้ตลับเมตรนะครับ วัดจากฐานบอร์ดนะครับ ขึ้นมา หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วขีดเส้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะครับ
บอร์ดนะครับ ความกว้างของบอร์ดนะครับคือหนึ่งร้อยยี่สิบสองครับ ครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยยี่สิบสองก็คือหกสิบเอ็ดนะครับ เราก็ดึงตลับเมตรมาเลยครับหกสิบเอ็ดนะครับ เมื่อเราได้หกสิบเอ็ดแล้วใช่ไหมครับหกสิบเอ็ดนะครับเราขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ คือเราจะวัดจากจุดที่หนึ่งนะครับลงมาหนึ่งร้อยสามเซนติเมตรให้เป็นจุดที่สองที่สองนะครับเราจะวัดจากใต้ตู้คอนซูเมอร์ลงมานะครับหนึ่งร้อยสามเซนติเมตรนะครับ แล้วขีดเส้นไว้ ให้เป็นจุดที่สองนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ คือเราจะวัดจากจุดที่สองนะครับ ไปทางซ้ายมือสี่สิบสามเซนติเมตร แล้ววัดจากจุดที่สองไปทางขวามือสี่สิบสามเซนติเมตรเหมือนกันนะครับ สี่สิบสามเซนติเมตรแล้วใช่ไหมครับ แล้วขีดเส้นนะครับกำหนดจุดเป็นจุดที่สามนะครับ แล้วก็วัดจากจุดที่สองไปทางขวามือนะครับ สี่สิบสามเซนติเมตรนะครับ ก็ทำการขีดเส้นไว้นะครับ ให้กำหนดจุดเป็นจุดที่สี่นะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ คือเราจะวัดจากรูที่ใส่ท่อขนาดสามทับสี่นะครับ ลงมานะครับ ลงมาให้ได้ห้าสิบสามเซนติเมตรนะครับ พอได้ห้าสิบสามแล้วใช่ไหมครับทำการขีดนะครับ ขีดมันไว้ ต่อจากนั้นนะครับ ดึงตลับเมตรไปห้าสิบเมตรไปทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ทำการขีดเส้นนะครับ แล้วก็นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะวัดจากเอ่อวัดจากจุดที่เราขีดลงมานะครับหกสิบเจ็ด เมื่อได้หกสิบเจ็ดเซนติเมตรแล้วนะครับทำการขีดเส้นนะครับ ให้เป็นจุดที่ห้านะครับ ที่สี่นะครับ เราจะวัดจาก ใต้กล่องนะครับ เป็นจุดที่หนึ่งนะครับ ลงมา หกสิบห้าเซนติเมตรนะครับ หกสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ทำการขีดเส้นนะครับ แล้วก็ วัดจากจุด ลงมานะวัดจากจุดที่เราขีดมาครับ สามสิบสองเซนติเมตรนะครับ ทำการขีดเส้นนะครับ แล้วก็ วัดขึ้นไปที่เราขีดเส้นนะครับ หกสิบห้า หกสิบห้าเซนติเมตรนะครับ หกสิบห้าเซนติเมตรนะครับ แล้วทำการขีดเส้นไปนะครับ กำหนด กำหนดจุดให้เป็นจุดที่หกนะครับ
ครับ เราจะใช้ปลั๊กเต้านะครับในการตีเส้นนะครับ เราจะ ให้ปลายของเส้นเชือกของปลั๊กเต้านะครับ ไปแขวนไว้ สกรูนะครับ ที่เรายึดเส้นไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วเราก็ดึงปลั๊กเต้าครับ ออกไปหนึ่งร้อยสามเซนติเมตรนะครับ ทำการดีดเส้นนะครับ ให้เกิดรอย สีแดงนะครับ ขั้น ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะติดบล็อกลอยไว้ที่จุดสามและสี่นะครับ โดยให้น้ำในประหลอดอยู่ตรงกลางของประหลอดนะครับ แล้วขีดเส้นในจุดที่เราจะใช้เหล็กนำศูนย์ในการตอกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะติดตั้งฐานของ หลอดไส้ทังสแตนนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะใช้ตลับเมตรนะครับ วัดให้ห่างจากอุปกรณ์ออกมา สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ แล้ววัดต่อไปอีก สิบ เซนติเมตรนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใช้ค้อนตีกิ๊บนะครับ ตีกิ๊บจุดที่เราได้ขีดเส้นเอาไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใช้กิ๊บ รัดสาย วี เอฟ ขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะดัดท่อคอม้าเข้ากับอุปกรณ์นะครับ เราจะนำท่อสอดเข้าไปใน bender นะครับ โดยให้ ปลายท่อห่าง ออกไปสองเซนนะครับติเมตร โดยให้ปลายท่อห่างออกไปสองเซนติเมตร แล้วกด bender ขึ้นนะครับ ขึ้นมาประมาณสองเซนติเมตรนะครับ แล้วจับท่อคว่ำลงนะครับ และสอดเข้าไปใน bender โดยให้นิ้วชี้นะครับ อยู่ จุดโค้งของท่อนะครับ แล้วให้ bender ห่างจากนิ้วชี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็กด bender ลงนะครับ ให้เกิดเป็น ท่อคอม้าแบบนี้นะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะ ใช้ตลับเมตรนะครับ วัดจากปลายท่อนะครับ ลงมา ห้าสิบหกเซนติเมตรนะครับ
เมื่อห้าสิบหกแล้วเราขีดเส้นนะ
เมื่อเราขีดเส้นเสร็จแล้วนะครับ เราจะให้เส้นนะครับ ตรงตรงกับลูกศร bender นะครับ เราทำการเหยียบ bender ขึ้นนะครับ ให้ได้ เก้าสิบ องศาครับ
โอเคครับเก้าสิบองศาแล้ว ใส่ connector เข้าไปข้าง กับ ข้อต่อหัวม้านะครับ ทั้งสองด้านอันนี้ใส่ connector นะครับ ต่อไปนี้ใส่ pudding เข้าไปนะครับ นำสาย ดี เอส ดับเบิลยู ขนาด สองจุดห้า ครับ แหย่ลงแหย่ลงเข้าไปในท่อนะครับ แหย่ลงไปท่อให้มันโผล่มาแบบนี้นะครับ
ครับต่อไปเราจะทำการยึดประกับนะครับ โดยที่ให้ท่อนะครับ ตรงนะครับ แล้วก็ให้ระดับน้ำในประหลอดนะครับ อยู่กึ่งกลางของประหลอดนะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการต่อวงจรเต้ารับนะครับ โดยนำสายลายและสายนิวตันนะครับ เสียบเข้ารูของเต้ารับนะครับ และทำการขันสกรูให้แน่น
ต่อไปจะเป็นการต่อสวิตช์สองทางทางก็จะมีศูนย์นี่คือ ไฟเข้านะครับหนึ่งกับสองก็จะไปต่อกับอีกสวิตช์หนึ่งนะครับ เริ่มแรกนะครับก็จะเอานำสายลายนะครับ ใส่ช่องที่เบอร์ศูนย์นะครับ เห็นไหมเห็นไหม ทำการขันให้แน่นนะครับต่อไปนะครับก็ จำนะครับว่าสายที่สายสีน้ำตาลนะครับ เข้า เข้าอันที่หนึ่งแล้วก็สายสี ฟ้านะครับเข้าอันที่สามนะครับ จำสีด้วยนะครับในไม่ชั้นสับสน
อันนี้เป็นสายไฟฟ้าที่มาจากสวิตช์ ที่หนึ่งนะครับ เราก็นำสีฟ้านะครับใส่หมายเลขสามและนำสีน้ำตาลใส่หมายเลขหนึ่งนะครับที่เราได้กำหนดเอาไว้ และนำสายสีน้ำตาล เข้าหมายเลขศูนย์เพื่อไปหาหลอดนะครับ
แค่นี้ก็ได้นะครับ ครับก็จะเป็นต่อไปต่อไปนะครับจะเป็นการทดสอบวงจรนะครับเรา จะยก คัทเอาท์ขึ้นนะครับแล้วก็ ยกลูกสกิดเอ่อ ยกลูก circuit breaker ขึ้นนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ทำการทดสอบวงจรนะครับเปิดสวิตช์ที่หนึ่ง ไฟจะติดนะครับพอปิดสวิตช์ที่สองนะครับไฟจะดับเปิดสวิตช์ที่สองไฟจะติดแล้วก็เปิดสวิตช์ที่หนึ่งนะครับไฟจะดับครับ
ใบงานที่สามนะครับ การเดินสายไฟฟ้าตีกิ๊บและการเดินท่อร้อยสายสวิตช์ สองทางพร้อมเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ